สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่มะยงชิดนะครับ วันนี้จะพามาดูมะยงชิดออร์แกนิกนะครับ มะยงชิดออร์แกนิกของที่สวนก็ มีอยู่2ต้นนะครับที่ลองทำดู ที่ลองทำแค่2ต้นเพราะว่า ปีที่แล้วอ่ะทำมากกว่านี้แต่ว่า ปัญหาคือว่าลูกค้าก็ชอบทานมะยงชิดทั่วไปอยู่ดี ทั่วไปก็คือราคาก็คือจะ ถูกกว่าออร์แกนิกเนาะ ออร์แกนิกเนี่ยมันจริงๆแล้วมันดียังไงก็คือว่า ลูกค้าสามารถกินได้อย่างสบายใจสำหรับสายสุขภาพนะครับไม่ต้องล้างไม่ มากมายอะไรหรือว่ากินได้ทั้งเปลือกเลยเขาก็สบายใจที่จะกินเนาะ เขาก็จะยอมจ่ายแพงขอให้เราซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆขี้ไก่เนี่ยก็คือขี้ไก่แบบ ไม่ใช่แบบว่ามีกรดมีสารอะไรเลยเป็นขี้ไก่ ที่เราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ก็เป็นขี้ไก่ธรรมชาติ โดยไก่มาขี้เองเลยครับเป็นที่นอนต้นเนี้ยเป็นที่นอนของไก่เลยแล้วก็ รสชาติจะหวาน จากปุ๋ยตรงนี้แล้วก็เราจะไม่เคยใส่ปุ๋ยแบบเม็ดเคมี ใดๆเลย ยาบำรุงยาฉีดใดๆไม่มีเลยนะครับก็คือว่า จุดเด่นของที่สวน2ต้นเนี้ย จะมีลูกค้าประจำนะครับจะขายได้โลละ250ถึง300ซึ่งปีนี้ถูกจองหมดแล้วนะครับ ก็จะมาพูดให้เพื่อนๆชาวสวนฟัง แต่ก็คือว่า กลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพจริงๆอ่ะถ้าเราจับจุดตรงนี้ได้เขาก็จะ รอทานของเรานะครับเป็นอันดับแรก แต่เราต้อง ให้มัน สุกจริงๆนะครับสุกจนแบบว่าแต่ก็ไม่สุกเกินถ้าสุกเกินก็ไม่อร่อยมันต้องสุกพอดีครับหัวเขียวนิดๆแล้วเนื้อเหลืองนวลนะครับไม่ออกส้มมาก ประมาณเนี้ยครับ ก็ต้นเนี้ย มีอยู่2ต้นจะไม่เอา สารบำรุงหรือยาป้องกันแมลงใดๆมาฉีดเลยก็คือ วัดดวงตามธรรมชาติเลยนะครับว่า จะได้กินหรือไม่ได้กินอยู่ที่สภาพอากาศเลยปีนี้จะได้ขายหรือไม่ได้ขายแต่ปีนี้สภาพอากาศดีแมลงไม่รบกวนนะครับ ก็ โชคดีไปก็จะได้ขายนะครับ ต้นนี้ก็มีคนจองนะครับต่อต้น ก็สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าต้นหนึ่งจะได้เท่าไหร่ก็ต้นเนี้ยขายได้ประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 บาทต่อต้นครับ ข้อดีของมะยงชิดออร์แกนิกนะครับก็จะประมาณว่า ขายได้ราคาสูงกว่ามะยงชิดทั่วไป นะครับแล้วก็ข้อเสียนี่ก็คือเสี่ยงครับถ้าเกิดสภาพอากาศไม่ดีแมลงทำลายเนี่ย เราจะไม่ได้ขายจะไม่มีรายได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าขายได้ถูกมากเพราะผิวไม่สวยคนก็ไม่กินนะครับ ประมาณนี้ครับข้อดีข้อเสีย ครับก็มีประมาณเนี้ยครับมะยงชิดออร์แกนิกที่สวนทำนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิป พาชมมะยงชิดออร์แกนิกเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว รอบหน้าจะลงคลิปเกี่ยวกับ ขั้นตอนการนำไปขายแล้วนะครับสวัสดีครับ